สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Minimum Upkeep ครับสำหรับหัวข้อ Quickly Check Manual นะครับ วันนี้ผมณัฐวัฒน์ปานิธรารักษ์นะครับ หรือชื่อเล่นชื่อนกนะครับ จากแผนก Setup ได้รับหัวข้อในหัวข้อเรื่องเสาเชือกแดงนะครับ ศัพท์อย่างเป็นทางการเราจะเรียกว่า stanchion นะครับ ก็บางคนก็จะเรียก red rope บ้างเสาเชือกแดงบ้าง หรือว่าเชือกกั้นลายบ้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือบางคนมาจากบางโรงแรมหรือบางสถานที่ก็เรียก barricade อะไรเงี้ย แต่ก็ที่นี่ barricade เราก็มี system เราก็มี partition เราก็มีแต่ที่นี่เราเรียก stanchion หรือทั่วๆไปจะรู้จักในเรื่องเสาเชือกแดงนะครับ ก็เราจะมาคุยกันในเรื่องของการคัดแยกสภาพก่อนนะครับ มันจะมีเราแบ่งเป็นเกรด A เกรด B เกรด C นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะเป็นเกรด A ได้นั้นก็จะต้องเป็นประพวกที่จำจำจำพวกที่สายเชือกแดงสะอาดสีสดไม่ซีดนะครับ เสาสแตนเลสนะครับ เสาสแตนเลสของเราจะต้องสวยไม่เป็นรอยขีดข่วนไม่มีสนิมนะครับ ขาเสาเชือกแดงไม่โยกนะครับ ก็คือแน่นนะครับ ไม่โยกอันนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มเกรด A นะครับ ส่วนเกรด B เป็นกลุ่มประเภทพอใช้นะครับ อันนี้เสาเชือกแดงก็สีซีดลงมาหน่อยตามอายุการใช้งานนะครับ ตามสภาพการใช้งาน เสาสแตนเลสก็มีรอยขีดข่วนบ้าง เล็กน้อยไม่แต่ไม่เป็นสนิมนะครับ เสาเชือกแดงก็ยังต้องแน่นอยู่นะครับ ไม่โยกเพราะถ้าโยกนี้จะต้องไปเป็น C แล้วครับ ใช้ไม่ค่อยได้แล้ว กลุ่มที่สามเป็น C นะครับ กลุ่มนี้จัดอยู่ในกลุ่มชำรุดหรือเริ่มชำรุดแล้วนะครับ ก็เสาสายเชือกแดงสีจะซีดมากแล้ว เริ่มไม่เป็นแดงแล้ว เริ่มเป็นสีชมพูหรือออกจะสีขาวแล้วครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ เสาเชือกเสาสแตนเลสจะมีรอยขีดข่วนมาก มีสนิมนะครับ ขาโยกหรือหักนะครับ อันนี้เป็นตัว C ชำรุดนะครับ ส่วน stanchion ของเราที่มีอยู่ในไบเทคของเรา setup เรามีอยู่สาม สามชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือแบบดึงนะครับ แบบดึงจะเป็นแบบนี้นะครับ จะดึงมีสายเชือกดึงยืดแบบนี้นะครับ กับชนิดที่สองก็คือชนิดคล้องนะครับ จะมีหู จะมีหูเกี่ยวนะครับ เนี่ยจะเป็น จะเป็นหูแบบนี้นะครับสำหรับมีหูอีกอันหนึ่งกลมๆมาคล้องนะครับ เรียกคล้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเกี่ยวที่เราสามารถฉีกออกเอาไปเกี่ยวกันอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นอ่าวงๆอยู่ข้างบนนี้นะครับ นั่นอีกชนิดหนึ่งนะครับชนิดดึงเราจะมีหนึ่งร้อยต้นนะครับ ชนิดคล้อง ชนิดคล้องเราจะมีสี่ สี่สิบหกต้น แล้วก็ชนิดเกี่ยวเราจะมีสามสิบสามต้นนะครับ แต่ ของที่เรามีอยู่ตอนนี้เกรด A เรา ถือว่าไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่ามาตรฐานเกรด A ของเราสูงมากนะครับ ก็ผ่านการใช้งานการโยกย้ายการอะไรก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อย ของทั้งหมดจะอยู่ในกลุ่มเกรด B นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ชำรุดอะไรพวกนี้เราได้ส่งซ่อมอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว มันก็จะตีกลับมาเป็นเกรด B นะครับ ก็เกรด C ก็ไม่มีนะครับ ส่วนไปหัวข้อต่อไปเป็นวิธีการทำความสะอาดนะครับ เรา สำหรับเสาเชือกแดงชนิดดึงมันจะม้วนอยู่ในเสามันนะครับ เราก็ดึงออกมา ใช้ตรวจสอบสภาพ ตรวจสอบดูล็อกว่าดีไหมนะครับ บางอันอาจจะเริ่มปิ้นๆออกมาแล้วก็ใช้คัตเตอร์หรือไขควงแฉกไขควงแบนนะครับ ยัดๆเข้าไป ก็จะสภาพดีเหมือนเดิม ใช้ผ้าเช็ดหน่อยนะครับ ไม่มีเราก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดก่อน แต่ถ้ามันมีคราบเราก็ลองใช้ชุบน้ำสบู่เช็ดดูนะครับ ก็ส่วนตัวเสานะครับ ใช้น้ำยา Easy Scrub หรือน้ำยา เช็ดโครเมียมนะครับ เอามาชุบผ้า service ของเราเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ตามขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตามแล้วแต่ลักษณะของการเลอะเทอะความสกปรกนะครับ การจัดเก็บนะครับ การจัดเก็บของเราเสาเชือกแดงชนิดดึง ที่ฐานจะมีรูเว้าๆตรงนี้นะครับ มันสามารถ เสียบซ้อนๆซ้อนๆกันอย่างนี้ได้ ก็จะประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ มันก็จะเรียงเป็นแถวสวยงาม เราก็วางตามจำนวน ห้า ต้น สิบ ต้นอย่างเงี้ย จะสะดวกในการ เช็คยอดนับสต็อกด้วยนะครับ ส่วนรุ่นเก่าก็จะเป็นกลมๆเหมือนกันก็วางเรียงเป็นแถวเหมือนกันนะครับ ห้า ตัว สิบ ตัวจะได้เช็คได้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บนะครับ ส่วนการบำรุงรักษา วิธีการเช็คนะครับ ลักษณะการชำรุดก็เสาเชือกแดงโยกหรือหักออกจากฐานนะครับ อย่างนี้ต้องส่งไปที่ โอ พี อี ให้ออก work ให้เขาซ่อมนะครับ ก็จะเชื่อม หรือหาวิธียึดให้ให้มันแน่น แต่ พอเสร็จแล้วตรงนี้จะต้องไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะน่าเกลียดมามันก็ต้องตีเป็น C ไม่สามารถออกมาใช้งานได้ อีกอันหนึ่งก็คือ ที่เราเห็นก็คือห่วงตรงนี้หัก ตะขอตรงนี้หลุดนะครับ อันนี้ก็ส่ง โอ พี อี ให้ทำการซ่อมเหมือนกัน นะครับ ก็ซ่อมเสร็จก็สามารถใช้งานได้บาง แต่ยังไม่เคยมีเคสนะครับที่ว่า อ๋อมีเหมือนกันแต่ว่า พอนั้นเราก็ scrap ไปจนเหลือ สามสิบสาม ต้นชนิดเกี่ยวที่ว่าไม่สามารถเชื่อมได้แล้วห่วงหลุดหายไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถใช้ได้ เราก็ scrap ทิ้งตัดยอดลงมาเหลือ สามสิบสาม ต้นประมาณนี้นะครับ ก็จบเรื่องเสาเชือกแดงหรือ stanchion ครับ มีใครมีคำถามไหมครับ สามารถไลน์มาถามทางไลน์ได้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน ส่วนคนที่อยู่ในห้องส่งสามารถถามได้นะครับ
จะจะถามว่าการดูแลรักษาไอ้ตรงที่เสาเชือกแดงที่เป็นห่วงมันดูแลยากกว่าที่ดึงดึงอันนี้หรือเปล่าอะคะหรือว่ามัน
เอ่อ
มีความพิถีพิถันคนละอย่างกันหรือเปล่า
ดูแลไม่ไม่ยากครับ แต่เหมือน แบบดึงมันจะยากกว่า เพราะว่าผมว่ามัน โอกาสที่เชือกมันยืดอะ เชือกเชือกมันยืดหรือว่าเวลาน้องปล่อยไปปล่อยแรงไปอะไรไปข้างในมันย่นหรืออะไรคล้ายๆ
อ๋อตอนม้วนเก็บมันก็จะเข้าไม่ได้
ตอนม้วน ยืดยืดบ่อยๆหรือม้วนม้วน บ่อยๆเนี่ยมันก็ผมว่าอันเนี้ยมันจะมีโอกาสตรงจุดเนี้ยจะชำรุดมากกว่า ส่วนอันเนี้ยมัน
อืม
มันเป็นที่ว่าเขาเชื่อม ออกเชื่อมมาเป็นถาวร ส่วนห่วงก็ถาวร ถ้าหลุดแล้วซ่อมไม่ได้ก็ตัดทิ้ง ก็ยำมาไหลใช้ผสมกันครับ
จำเป็นไหมคะว่าเป็นแบบห่วงต้องใช้กับงานลักษณะนี้กับแบบอย่างนี้ต้องใช้อีกงานประเภทหนึ่งหรือเปล่าอะคะ
เอ่อ ไม่จำเป็นครับ มันเป็นชนิดที่ว่ามันเกิดมาก่อนกัน
อ๋อ
ครับ แบบชนิดยืดเนี่ยมัน ก็ดูว่ามัน ไอสายสายกับเสาไม่ต้องแยกกัน มันก็เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ที่โรงงานเขาผลิตขึ้นมา เราก็เจอ แล้วก็เออเสนอว่าเออแบบนี้น่าจะดีกว่าก็เข้ามาที่หลัง รุ่นนี้มาที่หลัง
ค่ะ
ส่วนรุ่นคล้องรุ่นเกี่ยวนั่นมันมันเป็น
แล้วจะจัดเก็บ
รูปแบบที่เขาสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆ แต่เราก็มีมาตรฐานว่า
ค่ะ
ในแต่ละงานเราจะให้ฮอละสิบต้นอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าอย่างเงี้ยงานเฟอร์นิเจอร์ นะครับ งานเฟอร์นิเจอร์มีฮอฮอหนึ่งร้อยกับฮอหนึ่งศูนย์หนึ่งตามมาตรฐานของเราก็คือให้ฮอละสิบต้น ก็คือฮอหนึ่งสิบต้นฮอหนึ่งร้อยสิบต้นก็รวมเป็นยี่สิบต้น แต่เคสอย่างนี้คืองานมัน ไม่ได้มีทุกฮอก็เขาขอมาฮอละยี่สิบต้น เราก็สามารถให้ได้
อืม
ดูจังหวะดูดูดู ดูงานแล้วว่ามันมีช่องที่สามารถให้ได้เราก็ให้ไปครับ เพื่อความพึงพอใจครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมมีท่านใดมีคำถามอีกไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับผมงั้นขอจบการอภิปรายเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับ อี พี ต่อไป สวัสดีทุกคนครับ
ดีค่ะ